โอเคครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นส่วนของการ ติดตั้ง Joomla นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูก่อนนะครับว่าในเว็บไซต์ Joomla เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันอะไรครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Joomla dot org นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ตอนนี้มี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือ สองจุดห้า แล้วก็เวอร์ชันสาม นะครับ ตอนนี้ สามจุดสามจุดสี่ นะครับ ถ้า สองจุดห้า ก็ สองจุดห้าจุดสองห้า นะครับ ก็ เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเว็บใหม่ๆก็ เวอร์ชันสามนี่แหละนะครับ เวอร์ชันสาม ซึ่งตอนนี้ก็รอไปถึง เวอร์ชันสามจุดห้า นะครับ ค่อย transfer นะครับสำหรับคนที่ใช้ สองจุดห้า ค่อยเปลี่ยนมาเป็น สามจุดห้า นะครับ ก็ต้องรอนะครับ รอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แก้ไขในส่วนของ เอ่อความปลอดภัยไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ รู้สึกว่าเวอร์ชันสามจุดห้า นี่จะจะเลื่อนออกไปอีกนะครับ เลื่อนการ การออกเวอร์ชันออกไป เพราะว่ามัน มันมันยังช้าอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ใช้เวอร์ชันสามจุดสาม นี่แหละนะครับ สามจุดสามจุดสี่ นะครับ ซึ่งเวอร์ชันสาม นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ คุณสมบัติของมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็น responsive อย่างที่กล่าวไป นะครับ อ่า responsive mobile ready นะครับ โอเคนะครับ user friendly นะฮะ ระบบ user interface นะครับ คล้ายๆ ก็จะเอา เอ่อ Bootstrap นะครับ เข้ามาใช้เป็น จี ยู ไอ นะครับ เห็นไหมครับ Power of Bootstrap Responsive Framework นะครับ ซึ่ง Bootstrap ตัวเนี้ย มาคนคนสร้าง Bootstrap นี่ก็คือ Twitter นะฮะ Twitter ก็ลองเข้าไปดูใน get bootstrap dot com นะฮะ Bootstrap มันจะเป็น ซี เอส เอส Framework นะครับ ซี เอส เอส Framework นะครับ เป็น C อ่า เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส และ เจ เอส Framework นะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าดูง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ สมมติว่าเราอยากทำปุ่มสีเขียวนะครับ ผมไปดูส่ง button ผมอยากทำปุ่มสีเขียวอย่างนี้นะฮะ ผมก็แค่เรียกคลาสนี้ฮะ class btn วรรค btn ขีด success มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเลย โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งเขียน C เอ่อ style sheet เองฮะ โอเคนะฮะ แล้วมันเป็น responsive ให้เราด้วย อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชันสามอ่าตัวนี้ นะครับ เวอร์ชันสาม ของ ค่าย Twitter นะครับ Twitter เป็นคนทำนะครับ เป็น Bootstrap นะครับ ซึ่งตัวนี้นิยมกันทั่วโลกเลยนะครับ ในการเอามาทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันอ่าหรือว่าเทมเพลตส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในโลกที่เป็นใหม่ๆนะครับ ก็จะใช้ Bootstrap เป็นตัว library ในการ เรียกใช้ Style Sheet นะครับ โอเค เป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับ มาตรฐาน โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่เป็น อ่า Bootstrap นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ อ่า คือเทคโนโลยีมาใหม่เยอะนะครับ <laughs> โอเค ก็ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด Joomla สาม นะครับ อ่า ก็จะเข้ามาหน้าดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ สามจุดสามจุดสี่ นะครับ เราก็จะเลือกเป็นเวอร์ชัน full package นะครับ ที่ติดตั้งใหม่นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ที่ได้ไปนะครับ สามจุดสามจุดสี่ นะครับ ซึ่งก่อนหน้าจะเป็น สามจุดสามจุดสาม นะครับ นะเพิ่งออกมาเมื่อสักพักนี่เองนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนี่เองนะครับ
ล่าสุดเลย
นะฮะล่าสุดเลยนะฮะ นะฮะผมก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าเวลาเปิดเว็บขึ้นมา มันก็จะมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราว่ามีเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ ซึ่งจะใช้ พี เอช พี ห้าจุดสามจุดเก้า ขึ้นไป
ตัวอย่างเช่น สมมติถ้าผมทำสองจุดห้าไว้ไว้แล้วแบบลงใหม่ชัวร์
อ่า นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็น พี เอช พี ห้าจุดสามจุดเก้า ขึ้นไปนะครับ ของเราเป็น ห้าจุดสามจุดหนึ่งสาม นะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ โอเค ก็ดาวน์โหลดที่นี่แหละนะครับ โอเค อ่ะผมว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมเซฟไว้ที่นี่นะครับ ทีนี้เราไปทำการสร้างโปรเจกต์เลยนะครับ ก็คลิก W สีเขียวนะครับ แล้วเลือก www directory นี่คือ root ของ root ของเว็บไซต์ที่อยู่ใน localhost เรานะครับ ในเครื่องเรา โอเคนะครับ อ่า root ของเว็บไซต์ เราติดตั้งไว้ได้ดีใช่ไหมครับ
ครับ
D WAMP www โฟลเดอร์นี้จะเก็บโปรเจกต์ของเราทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ ของผมอาจจะมีเยอะหน่อยนะ <laughs> มีเยอะหน่อย โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอ่อหนึ่งโฟลเดอร์คือหนึ่งโปรเจกต์นั่นเองง่ายๆนะครับหนึ่งโฟลเดอร์คือหนึ่งโปรเจกต์ก็คลิก new folder นะครับ อ่า ผมจะตั้งชื่อว่า
เอ๊ะทำไมอาจารย์ทำไมของผมมันหน้าหน้าหน้าแวม
นะครับ เอาตามนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ชื่ออะไรดี อ่า Joomla สามสามสี่สองแล้วกันนะฮะสามสามสี่สองนะฮะ เพราะว่ามันมีสามสามสี่แล้วนะฮะ ผมก็สามสามสี่สองนะฮะ โอเค
จำเป็นไหมครับก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ก่อน
อ่า ยังไงก็ได้ครับ สร้างโฟลเดอร์ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ
เพราะว่ามีเยอะเนาะอาจารย์
อ่า เสร็จแล้วผมก็จะ refresh นะครับ หน้า WAMP Server นะครับ ก็คือโฟลเดอร์โปรเจกต์เราก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น Joomla สามสามสี่สอง นะครับ ผมคลิกเข้าไปมันจะว่างๆอยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะแตกไฟล์ Joomla สามเอาไว้ในนี้นะครับ โอเค ผมจะใช้ สามจุดสามจุดสี่ นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็แตกไฟล์ไปเลยนะครับ ผมก็จะเลือก extract to นะครับ แล้วก็เลือก D ใช่ไหมฮะ D WAMP w w
อืม
อ่า Joomla สามสามสี่สอง ก็โอเคครับ อ่า มันก็จะแตกไฟล์ไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ อ่า มาแล้ว เริ่มมาแล้วนะครับ ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ไฟล์นะฮะ
X T
นะครับ โอเค นี่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เราก็จะได้โครงสร้างไฟล์แบบนี้นะครับ ที่แตกออกมา เห็นว่ามีโฟลเดอร์ installation นะครับ ไฟล์ configuration ยังไม่มีนะครับ โอเค มันก็แบบนี้แหละนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปติดตั้งเลยครับ ไอตัว Joomla สามสามสี่สอง นะครับ localhost slash Joomla สามสามสี่สอง เนี่ย ก็คือโฟลเดอร์ที่เรา
โฟลเดอร์ที่เราสร้าง
ที่เราสร้างนะครับ โฟลเดอร์ที่เราสร้างเป็นโฟลเดอร์โปรเจกต์เรานะครับ ลอง refresh ครั้งหนึ่งครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนแรกมันไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ทีนี้เราแตกไฟล์นะครับไปแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ มันก็จะเข้าสู่ตัว installation นะครับ ตัว installation
เนี่ยขึ้นมานี้เป็นต่อไปเยอะแยะมาก
นะครับ ซึ่งซึ่งก็แนะนำให้ใช้ Google Chrome นะฮะ เพราะว่า ไอ อี บางทีมันมันอาจจะไม่รองรับอะไรบางอย่างนะครับ ตัวนี้มันจะใช้การ request เป็นลักษณะของ Ajax นะครับ อ่า ซึ่งมันมันจะไม่ refresh หน้าจอนะฮะ บางที ไอ อี มันอาจจะไม่ support นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดของ Google Chrome แล้วก็ใช้ Google Chrome นะครับในการติดตั้งนะครับ ชัวร์สุดครับ โอเคนะครับ ทีนี้มีอันนึงนะครับในส่วนของ Web Server เดี๋ยวเราไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะฮะ ก็มาที่ W นะครับ เลือก พี เอช พี แล้วก็ พี เอช พี จุด ไอ เอ็น ไอ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนการตั้งค่าเนี่ย เอ่อ เวลาในการประมวลผลนะครับ Ctrl F นะครับ ค้นหา Max Execution Time นะฮะ Max Execution Time นะครับ คือเขียนแบบนี้ฮะ เปลี่ยนจาก สามสิบ นะฮะ อาจจะเป็น หนึ่งร้อย สองร้อย ก็แล้วแต่นะครับ หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ กันเองนะฮะ
แม็กแม็กเอ็ม
Max Execution Time Max underscore ฮะ เนี่ยเนี่ยเขียนเขียนตามนี้เลยครับ อ่า Max Execution Time นะครับ อันนี้เป็นเวลาในการประมวลผลสคริปต์นะครับ ปกติมันจะมันจะมีเวลาแค่ สามสิบ วินาทีนะครับ เราเพิ่มเป็นสัก หนึ่งร้อย เลยแล้วกันนะครับ อืม ก็เพิ่มเพิ่มเวลาในการ execute ขึ้นไป
ใช่
นะครับ
พิมพ์อังกฤษเขาไม่คล่องเลย
นะครับ คือการทำอย่างนี้ครับ คือเป็นการแก้ปัญหานะครับ เวลาที่เราติดตั้ง Joomla เนี่ย ถ้าเราไม่ set max execution time เนี่ย เวลาที่มีการติดตั้ง ตารางใน database เนี่ย มันจะ มันจะค้างนะฮะ มันจะค้าง
เป็นหนึ่งร้อยแล้วกด
อ่า
ปิดเลยเลยครับ
มันจะค้าง ตัวนี้ก็ save ฮะ ไฟล์ save นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ restart all service นะครับ W สีเขียวแล้วก็ restart all service นะครับ มันก็จะ restart ใหม่ restart service เราใหม่นะครับ ก็จะได้การตั้งค่า ใหม่ที่เราตั้งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นะฮะ แก้ปัญหา ตัวที่ในส่วนของ Database นะครับ มันจะค้างตอนที่สร้างนะครับ จะเห็นว่าบางคนก็จะค้างเป็นชั่วโมง มันก็ไม่ไปไหนครับ มันก็จะโหลดอยู่นั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันหลุดออกไปแล้ว
มันจำกัดความเร็วครับหรือเปล่าตัว
นะฮะ นะฮะการ การประมวลผลมันหลุด นะฮะ อ่ามันหลุดออกไป
เป็นงง
คือมัน มันตัดการประมวลผลไปแล้ว แต่ว่าหน้าเว็บมันยัง มันยังรันอยู่ นะฮะ มันก็เลยค้างนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ใส่เปลี่ยนภาษานะภาษาไทยนะครับ อ่าฮะ โอเค จะเห็นว่ามัน มัน request มาเป็นลักษณะ AJAX นะครับเมื่อกี้
ภาษาไทย
โอเค ใส่ชื่อเว็บเลยครับ อ่า ผมก็จะใส่เป็น หน่วยงานของฉัน โอเคนะครับ คำอธิบายเว็บก็เหมือนกันนะครับ โอเค คำอธิบายเว็บมันก็ เป็นรายละเอียดนะครับ อาจจะใส่ที่อยู่เบอร์โทรอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ อ่า
ไอ้พวกนี้มันแก้ไขได้ที่หลังครับสองส่วน
นะครับ แก้ไขได้ครับ แก้ไขได้ อันนี้ก็ใส่เข้าไป อีเมลนะครับ
อีเมลปลอมได้ไหมครับ
อ่า อีเมลอะไรก็ได้ครับ ชื่อเข้าระบบนะครับ ก็อันนี้จำให้ได้นะครับ ห้ามลืม ผมจะใช้แอดมินแล้วกันนะครับ รหัสผ่านก็ตัวที่เราจำได้นะครับ ออฟไลน์เว็บไซต์นะครับ ก็เลือกง่ายนะครับ
ตอนนี้ของผมมันขึ้นมาแล้วในแอดมินแล้วก็จุดๆๆนั่น
นะฮะ นะฮะ
มันขึ้นมาเองเลยนี่
มัน โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้คือการตั้งค่าหลักของเว็บนะครับ จริงๆก็เปลี่ยนทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต่อไปนะครับ อืม ก็จะเห็นว่าชนิดของฐานข้อมูลนะครับ มันจะเลือกเป็น MySQLi ให้นะครับ มันมีสองแบบนะครับ
ไลฟ์ไลฟ์
MySQL แล้วก็ MySQLi ซึ่งมีแบบใหม่ด้วยคือ PostgreSQL นะครับ ตัวนี้เป็นฐานข้อมูลอีกอันหนึ่ง นะครับ MySQLi มันก็จะมี Security ที่ดีกว่า MySQL นะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น extension ใหม่ของตัว MySQL นะครับอของ พี เอช พี นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลตอนนี้ในเครื่องเราคือ root นะฮะ รหัสผ่านตอนนี้ของ WAMP Server เนี่ยมันไม่มีไม่มีรหัสผ่านเราก็ว่างไว้นะครับ ชื่อฐานข้อมูลเรายังไม่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างฐานข้อมูลกันนะครับ ก็คลิก W สีเขียวนี้นะครับ แล้วก็เลือก php myadmin นะครับ หรือพิมพ์ localhost slash php myadmin ก็ได้ หรือพิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash php myadmin ก็ได้นะครับ อันเดียวกัน
ผมคลิกมันจะขึ้นเป็น
โอเคนะฮะ
ไอ อี อ่ะหน้าหน้าหน้าเว็บเบราว์เซอร์มันไม่
อ่า ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราสร้าง database เฉยๆ ไอ อี ก็ได้ อะไรก็ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ เราจะสร้างฐานข้อมูล ก็คลิกที่คำว่า database ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อนะครับ แนะนำให้ใส่ชื่อเดียวกันกับชื่อโปรเจกต์เรานะครับ Joomla สามสามสี่สอง นะครับ นี้ collation ก็คือการเข้ารหัสตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น ยู ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ นะครับ ก็คือตัวล่างสุดของ ยู ที เอฟ แปด นั่นเองนะครับ เป็นมาตรฐานการเข้ารหัสแบบสากลนะครับ
ยู ที เอฟ แปด
โอเค ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ นะ สมัยก่อนเนี่ย ของประเทศไทยจะมีอยู่สอง format ใช่ไหมครับ T
ของผมทำไมมันเป็น เอ็น สี่
ที ไอ เอส หกสองศูนย์
ยู ที เอฟ แปด เอ็น บี สี่ อ๋อ
หรือ
โอเค
Windows แปดเจ็ดสี่ นะครับ สมัยก่อนนะครับ
ยูที เอฟ แปด
ตอนนี้ก็คือเราจะใช้มาตรฐานนี้แล้วนะครับ Unicode ซี ไอ นะครับ Create นะครับ อ่า ก็จะขึ้น Pop up สีเขียวขึ้นมาว่าสร้างเสร็จแล้วนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ Joomla สามสามสี่สอง ตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ว่างๆ
ครับ
โอเคนะฮะ
โอเค
ว่างๆ ไม่มี table อะไร อ่า ทีนี้ก็กลับมาที่ตัว Joomla ของเรานะครับ แล้วเราก็จะเอาชื่อฐานข้อมูลที่เราสร้างตะกี้นี้นะครับ มาใส่ Joomla สามสามสี่สอง นะครับ ส่วนคำนำหน้าตารางนะครับ ก็เป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้มันจะ random มาให้เรานะครับ ซึ่งจะต้องตัวหลังสุดจะต้องมี underscore เสมอนะครับ แล้วก็ห้ามใช้คำว่า back นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นเวลาที่เรา backup นะ เดี๋ยว Joomla มันจะสร้างให้เรา โอเค ก็อย่างเช่นเปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้ไหม
ผมสมมติว่าผม
ทีนี้ต้องจำมันต้องจำครับ
ว่าเจ แอล สมมติว่าใช้ เจ แอล แล้วกัน <laughs> นะฮะ โอเค ทีนี้ด้านล่างสุดนะครับ สมมติว่าใน Database ของเรามันมี มันมันเคยถูกติดตั้ง Joomla อยู่แล้ว เราจะสำรองข้อมูลไหม หรือลบทิ้งไหมนะครับ ในกรณีนี้เรา เราไม่ต้องทำอะไรนะฮะ เพราะว่าเราติดตั้งใหม่นะครับ ก็กดต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันติดตั้งอ่ามันติดต่อฐานข้อมูลได้นะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้ให้เรานะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า ในส่วนการตรวจสอบระบบก่อนการติดตั้งเนี่ย ตรงนี้จะต้องเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ สีเขียวทั้งหมด หมายความว่า พี เอช พี ของเราจะต้องรองรับ พวกเนี้ยให้ได้นะครับ มันถึงจะ
ติดตั้งได้
มันถึงจะรัน Joomla ได้นะครับ
ตรงตรงนี้ครับตรงตั้งข้อมูลที่Joomla แนะนำนะครับผมเป็นสีเหลืองอยู่สองตัว
อ่าทีนี้ ตรงตั้งค่าที่ Joomla แนะนำเนี่ย มันจะเป็น option นะครับ หรือว่ามันสีเหลืองก็ได้
Display error
อ่า สีเหลืองก็ได้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะไปปิดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว display error มันจะ อ่า มันจะสีเหลือง
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ output buffering นะครับ สีเหลืองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วิธีการปิดก็คือมาที่ เอ่อ ผมอยู่นะ สีเขียวนะครับ ไปที่ พี เอช พี พี เอช พี extension อ่า ไม่ใช่สิ พี เอช พี setting นะครับ พี เอช พี setting แล้วก็เอา output buffering นี่ออกนะฮะ เจอไหมฮะ output buffering นะครับ และอ่า เดี๋ยวก็รอสักครู่ เดี๋ยวให้มัน restart ขึ้นมาใหม่ก่อน มันเป็นสีเขียวก่อน
ทีละตัวปะทีละสองตัวก็ติดทีละตัว
นะครับ อ่า อันที่สองก็คือตัว display error ใช่ไหมครับ อ่า ก็เหมือนกันครับ คลิก พี เอช พี พี เอช พี setting display error เนี่ยเอาออกนะครับ โอเค นะครับ
กด refresh
ทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้ว host มันมันจะมันจะปิดไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ปิดไว้ให้เราอยู่แล้ว ที่เป็น host จริงนะฮะ
ตอนนี้กด
อ่า
refresh ได้ไหม
อ่า ก็ อ่า refresh ครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนมันเปลี่ยนมาไม่ใช่
ได้ไหมฮะ หรือมัน มัน
มันเริ่มใหม่
มันเริ่มใหม่นะฮะ โอเค อาจจะใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ อ่า มันไม่มีตัว เช็คตรวจสอบอีกครั้งให้เรานะฮะ <laughs> อ่า ลอง refresh อีกครั้งหนึ่งมันอาจจะให้เรากรอกใหม่นะครับ ก็เราก็มา
อ่ะมาแล้ว
เรามาใส่รหัสผ่าน เข้าไปใหม่นะครับ
อุ้ย ทำไมรหัสผ่านผมเหลืออยู่สามตัว
โอเคนะฮะ ก็ต่อไปนะครับ แล้วก็ มาใส่ข้อมูลเหล่านี้ใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่ใหม่เนาะ ก็ใส่ใส่แค่แอดมินนะครับ แล้วก็ต่อไป
ไอ้รหัสผ่านผมเหลืออยู่สองตัว
อ่ะ ก็
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น่าจะเขียวทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ติดตั้งเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ คือถ้าเราไม่ไปเพิ่ม max execution time เนี่ย ขั้นตอนนี้มันจะค้าง นะครับ มันจะค้างเพราะว่ามันมีการ
โอ้ยติดตั้งยากมาก
สร้างตาราง
งง
นะครับ
ก็ยากมากครับ
ครับผม
อืม
นะครับ อันนี้ง่ายๆครับ ติดเต็กติดตั้ง สามขั้นตอน โอเค เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองขั้นตอนพิเศษนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งภาษานะครับ อ่า โอเค ก็ติดตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนพิเศษ ติดตั้งได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็เลือกติดตั้งแพ็กเกจภาษานะครับ มีภาษาไทยไหม มีนะฮะ ก็ติ๊กเลือกภาษาไทยเลยครับ นี่
อืม
เมาส์เริ่มมีปัญหานิดหน่อย เวอร์ชัน สามจุดสามจุดสี่จุดหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเคนะฮะ ติ๊กเลือกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อไปนะครับ กรุณารอ โอเค นะครับ รอสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ สามารถติดตั้งได้หลายภาษานะครับ ก็เดี๋ยวเราเลือกภาษาไทยเป็นภาษาเริ่มต้นนะครับ ในหน้าผู้ดูแลระบบ และก็หน้าหลักของเว็บไซต์นะครับ นะต่อไปครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
หน้าหลักก็คือด้านหน้า
อ่า back end กับ front end นะครับ
ไอ้ตัว
หน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับ
อ่าเป็นตัวไหนสองตัว
อ่าทีนี้ก็กด ลบ folder installation ออกนะครับ เราไม่ได้ไม่ได้ติดตั้งอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองกดดูหน้าเว็บดูครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการติดตั้ง Joomla เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ นี่เป็นภาษาไทยนะครับ โอเค อันนี้คือหน้าแรกของ Joomla ที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องมาตกแต่งตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้มันสามารถใช้งานได้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆ คลิกอย่างเดียวครับนะครับ โอเคครับ